เท่าไหร่แม่
อันนี้สูงร้อย
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้า
สามสิบห้า
ร้อยสามห้า
ไว้ก็สิประมาณ พอสองปีไปเงี้ย
สองปีกว่า
สองปีหน่อยๆเนาะเนาะ
จ้ะ สอง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับมื้อนี้มันพาพี่น้องมาแนะนำฟาร์ม
จ้า จ้าหวัดดีจ้
ครับครับ
ครับผม
าหวัดดีจ้า
ที่ตั้งเขาอยู่ไสครับแม่
ที่ตั้งนี่ไอ้อยู่บ้านหนองว่า
บ้านหนองว่าเนาะ
จ้ะบ้านหนองว่า
ว่าหมู่เจ็ดถึง
หมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดบ้านนี้เหลียวอยู่บ้านหนองว่านี่ติ
บ้านอีหลีอยู่บ้านหนองกรุงแต่มาตั้งคอกอยู่นี่
โอ้อยู่หนองกรุง ครับ แต่ว่าบรรยากาศคอกเรานี่แน่นอนพี่น้องเอ้ย
มันอยู่นะ มันอยู่นะ
คันพี่น้องสิมาเยี่ยมชมก็มาได้เนาะ
ครับครับมา
จ้า
ซื้อฟาร์มอย่างก่อนคือ
ได้เลยมา
จ้า
ฟาร์ม
ฟาร์มเอเค
ฟาร์มอีเคแต่ว่าบ่ทันได้บ่ทันได้ขึ้นป้ายดอกอืม
ฟาร์มไม่ฝากไว้ ว่าท่านได้เป็นนี่อย่าง
มาท่านได้ขึ้นเนาะ
บ่ทันได้ขึ้นป้ายดอกครับ
ดอก ลูกก็ว่าไปซื่อๆนั่นละ
อืม
ตั้งไว้ว่า
ว่าที่
ว่าที่
ครับว่าที่
หามันเป็นฟาร์ม
ครับ มื้อนี้เรากำลังสิ ไอ พัฒนาสายพันธุ์ใหม่
จ้าหัดเลี้ยงมือใหม่
เป็นครับ มือใหม่
จ้ามือใหม่
ไว้เราก็มีแต่แม่งามๆตัวพัฒนาก็สิคักกว่านี้อยู่ดอก มาพ่อกับแม่แรก ชื่อว่าจังไดครับพ่อเนี่ยแม่แรกนี่
แม่น้ำพลอย
น้ำพลอย
แม่น้ำพลอยเป็นกล้วยอ่างใหญ่เด้อพี่น้องคน
น้ำพลอย จ้าน้ำพลอย
ไอ้เบิ่งแม่เป็นแม่ลูกเนาะ
จ้าแม่ลูก
อืมเป็นแม่ลูก เราว่าอ่างมันใหญ่ อ่างใหญ่อ่างลึก เราบ่เปิดราคาดอก แม่นี่ให้เบิ่งแต่ว่าแม่ที่เปิดก็สิมีอยู่ท้ายๆคลิปพุ่นละพี่น้อง
ยังบ่ทันได้เปิดเที่ย
ใช่
จ้า
ปีนี้ดูแมวเปิด
ลูกลูกเพิ่นนี่ก็ผลลูก ลูกสาวเนาะ
จ้าลูกสาว
ลูกสาว
เป็นลูกสาว
เอ่อปี
ได้สิบสามเดือนนี่ล่ะ
ครับโอ้ลูกสาวก็สิซ้ำแม่แล้ว ไปเบิ่งตัวพี่ทุกวัน
ได้สิบสามเดือน
พาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์ม
อืม
บรรยากาศเราดีๆอยู่เชิงโน้นเลย
ไม่ ไม่ไม่ ไม่
ทางช่องเขาก็พัฒนาพาพี่น้องเพิ่นพัฒนาไปน้ำกัน
จ้ะจ้ะ เออ
ตัวนี้ก็หางยาว
หางยาว
สูงเท่าใดพ่อเนี่ย
บ่ได้วัดอ่ะ
ที่ประมาณร้อยสี่สิบละมั้ง
สิบ่ได้อยู่ติเนาะได้อยู่ได้เนาะ
ที่ได้อยู่ว่าว่ามันที่ได้อยู่ร้อยสี่สิบนะ
ครับ
ได้เขาก็ได้ลูกแรกนะลูกตัวนั่นลูกมันนะ
ลูกตัวแรก
จ้ะลูกตัวแรก
เป็นควาย ตัวใหญ่ มีแต่แม่งามๆทับไปก่อนเนี่ย
ทับไว้แล้ว ทับไว้แล้วอัน
ครับแล้วทับเก้าเจริญ
ทับเก่าเจริญ
โอ้ทับเก้าเจริญเนาะ
ผ่านมา
ฮอดรอบมันวันที่สามว่างั้น
ครับ
ฮอดรอบมัน
ผ่านมาบางหันล่ะ
ผ่านมาบางหันผ่านแล้วรอบนึงเนาะ
จ้ะ ผ่านแล้ว
รอบนึง
ถือว่าผ่านแล้วรอบนึง
มีเปอร์เซ็นต์รุ่นอยู่
จ้ะ <laughs> ผ่านแล้ว
เนี่ยนี่เราก็พอเปิดดอกเราให้พี่น้องเบิ่งซื่อ
บ่เปิด
อืมแล้วนั้นเปิดดอกออก
จ้ะ ท่านได้
อืมเบิ่ง
มาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เปิดมือใหม่
ควายใหญ่ควายงามเรา
เอามาเลี้ยงไว้ก่อน
เบิ่งห่างมัน
จ้ะ
ผู้ใดสนใจมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้
อ่า
บรรยากาศเราดีดี
<laughs>
กลางป่าอ้อย
ขอกกระได <laughs> ขอกกระบ่นั่นดอก
เขาสวนกินเขาติดกินเนอะ
อืมห้อยเขาซิดมันธรรมดาดอก
ควายควายมีจากตัวพ่อทั้งเบิด
เจ็บตัว
ทั้งเบิดทั้งลูกก็เกียดโตนี่ล่ะ
เจ็ดตัวเนาะ
น้อยถึงไงไงสามไงสี่น้อยสาม
เออ นี่นี่ลูกสาวเพิ่นติน่ะ
นี่ลูกสาวเพิ่นน่ะ
นี่ลูกสาว
เออลูกสาว นายห้อยคนใดมาก็แจปากใส่ว่าซั่นแล้วว่า
ดื้อดื้อ
<laughs>
สายใดบุ่นน่ะ
ดื้อดื้อสวนสวนนั่นน่ะมวน ยกหาอยู่หากินเนี่ยซอก
มันเป็น
บ่รู้
ของ
มันเป็นสายใดแม่
บ่รู้จักสายมันดอกเพราะว่าซื้อมานำเพิ่น
แต่ว่าสิสายดีเติบได้เนาะ
จ้ะ บ่รู้ว่าพ่อใดมันบ่รู้จัก
อืม
แต่ว่ามันต้องให้ลูกนั่นลูกเมียจอยจะให้ลูก
ทรงลูกมันคือทรงตัวใหญ่แท้ว่าลูกมันได้จาก
นายห้อยมาก็แจปากใส่ว่าซั่นแล้วว่า ก็สิคือของเราอยู่ดอกเพราะว่ามันเป็นควายนางนาซ่าไง
จ้ะลูกได้เจ็ดเดือนนี่นะหกเดือนเจ็ดเดือนนี่นะ
อืม ได้เก็บเกียน
ผมมาที่แรกน้อยกว่าตัวนี้
น้อยก็ตัวนั่นหลายออกมาที่แรกอ่ะ เดี๋ยวนี้สูงกว่าเขาแล้ว
เอามาก้อน
ควายใหญ่ตัวนี้
เอามาก้อนตัวนี้ตัวนี้มาก้อนเดือนหนึ่ง
จ้ะ
มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เดือนสองเดือนก็สิได้มาอีกเที่ยนึง
อีหล่ะ หูอยู่ด้วยนะ ก็ขยักเข้ากล้อง
ควายสายพัฒนา
อ่า ทีละมือใหม่ หัดเลี้ยง
มาเบิ่งแม่พี่บ้าน
หัดเลี้ยง อันนี้ควายแม่นางแม่สาว
แม่สาว
เป็นแม่สาว
ทับไว้แล้ว
เอาเข้ากล้องเข้ากล้องเลยเข้ากล้องเลย
อันนี้
ครับตัวใดไว้พ่อเนี่ย
เข้ากล้องเลยเข้าอันนี้ทับ
ทับไอ้บิ๊กเบิร์ด
ครับ
ทับบิ๊กเบิร์ดไว้
โอ้สับปีกเกิดเนาะ
ทับบิ๊กเบิร์ด
ทับบิ๊กเบิร์ด
ได้ได้ผ่านรอบไปครับ
ยังฮอดวันที่เท่าใดสิบสามผู้ดาหอก็ทับบ้างหัน
ยังยัง
แม่สาว
ทับเทียนหนึ่งแล้วมันบ่ติดวันนี้
ฮอดวันที่สิบสาม
ครับ
จ้ะ
แต่ก่อนก็ทับบิ๊กเบิร์ดน่ะ มันบ่ติดวันนี้มาทับใหม่คนละ
มันคนละหมอกัน
คนละหมอเนาะ
หมอ
คนละหมอบัดนี้เปลี่ยนหมอใหม่
คนละหมอ
เปลี่ยนหมอรับประกันหมอรับประกันเลยเนาะ
นะ อย่า
อืม
อย่าดิ้นบ่ตื่นดอก
มันเป็นมันเป็นสายใดพอ
บ่รู้ <laughs> บ่รู้จักว่าสายใดแนว
สายงามอยู่เด้เนาะ
แนวซื้อมา
เขาก็ถ้าเบิ่งลูกมันเอามันจัง
ถ้าเบิ่งลูกมันเอา
ตอบได้
จ้ะ
เขาว่าเขาว่าอย่างไร
สูงเท่าใดเนี่ย
อันนี้สูงร้อย
ว่าสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้า
สามสิบห้า
จ้ะร้อยสามห้า
ไว้ก็สิประมาณ พอสองปีไปเงี้ย
สองปีกว่า
สองปีหน่อยๆเนาะเนาะ
จ้ะ สองปีกว่า
หน้าสวย
หน้าสวย ตาแต้มแก้มจ้ำคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
มาพ่อกับโค้มสุดท้ายบ้านนี่
คนสุดท้าย
โค้มนี่ซื้อว่าจังใดแม่
แม่คูณ
แม่คุณเพิ่นเพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
จ้ะแม่คูณ ร้อย สามห้านี่ละว่าง
ประมาณสามห้า
ร้อยสามสิบห้าเป็นกล้วยแม่ลูก
วัดมื้อหัน จ้ะ เป็นควายแม่ลูก
แม่นี่แหละเพิ่นสิเปิดพี่น้องผู้ใด
ลูกแม่
ไว้กับทันเด้อแม่ลูกนี่
จ้ะลูกก็งามลูกก็ฮู้ฮู้
ครับนี่ลูกอ่ะลูกก็อ่องคอชัดเจนให้เบิ้งลูกชัดๆก่อน
อ่ะเบิ่งลูกเด้อ
ลูกสาวเป็นลูกสาว มันก็สิสายดีอยู่แหละแม่เราบ่ฮู้จัก
บ่รู้จัก <laughs> ออกก็เลี้ยง
บ่มีใบบ่มีหลอดแล้วบ่รู้จักเอาซื้อมา
ครับปุ่นขอขอสามอ่อง
จ้ะ
ขอสามอ่องชัดเจน ไว้แม่ลูก
กินเก่งนะฮู้
ที่สำคัญเราเปิดพอถึงแสนพี่น้องเอ้ย ด่วนๆเลย
จ้ะ ทับไว้กับควายอันดอนควายเผือก
ตัวนี้ทับควายเพียกไว้
จ้ะได้หกเดือนแล้วหมอเขามาตรวจได้หกเดือนแล้ว
อืมตรวจตรวจท้องผ่านแล้วเนาะแม่
ท้องแล้ว ตรวจท้องผ่านแล้ว
ตรวจแล้วหมอตรวจให้แล้ว
หมอว่าประมาณหกเดือน
ควายเพียกเป็นเป็นพ่อพ่อมันเป็นตัวไหนเนี่ย
บ่รู้
ก็บ่
เป็นควายเพียกเนาะ
อันนี้ก็บ่รู้มีแต่อันบ่รู้
ตอนนี้เขา
อืม
เอามาแต่ใส่ละมาแต่ทั้งหนองบัวลำพูบ่
อืม
อื ม
เขาว่าทับไว้เพียกว่าซั่น
เพิ่นว่าทับแล้วบัดนี้เอามาไว้นี่ก็เลยเอาหมอมาตรวจ
ควายเพียก เราก็ได้ถาม
จ้ะ
หมอตรวจว่า
จ้ะ
ตรวจ
ประมาณห้าหกเดือนแล้วนั่น
ครับผ่านแล้วเนาะ
จ้ะผ่านแล้วหกเดือนแล้ว
ราคาที่เปิดไว้เท่าไหร่แม่
ว่าเก้าสิบห้าละ
มึงรู้พี่น้องเก้าหมื่นห้าพันฟังบ่ผิดดอก
จ้ะ จ้ะเก้าหมื่นห้าพันละ
เป็นควายอ่างไงแต่ที่สำคัญรับประกันท้องเพราะว่าเราตรวจแล้ว
รับประกันท้องตรวจแล้ว
ตรวจแล้ว
ใส่ควายเพียกไว้
หมอมาตรวจแล้ว แต่ว่าสิออกเปียกคือออกแม่ซะละ
แม่ลูก ผู้ใดซ่ากับบ่ทันเด้อพี่น้องเบิ่งเอา
จ้ะลูกเนี่ยเสียดายลูกมันไหล
อย่าลูกอ่ะ ลูกกับตัวบักใหญ่
ไง
แต่ว่าบ่ทันสวนเขาซื่อๆ
ว่ามันน้อยอยู่แล้วมัน
ว่ามันน้อยอยู่ว่ามันบ่ทันได้พอปีเที่ยก็เลย
เก้าหมื่นห้าพัน เบอร์โทรศัพท์เนี่ยแม่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
สองสี่สองศูนย์
สองสี่สองศูนย์
จ้ะ
แม่ก็หลัง
แม่แดง
แม่แดง ราคานี่ต่อรองได้ป่ะแม่
ได้
กะดอต่อรองได้
เราลองได้
ได้อยู่สั่นแม่เราว่าราคานี่ยังต่อรองได้อยู่พี่น้อง
จ้ะ ต่อรองได้อยู่
ถือก็นี่บ่มีอีกแล้วว่าสั่นเราว่า
คันถือใจ <laughs> คันเว้าถือกันก็ต่อรอง
ครับ
ได้
เอารถมาใส่เอารถแล้วว่า
จ้ารถมาใส่เอาเลย
บ่มีตำหนิตัวเนาะแม่
บ่
นุ่มกะซีเต้า
มัน
อาด
ว่าบ่มีหรอ
เจ้าของเบิ่งก็ว่าบ่มีล่ะเอาเบิ่งคักๆลูกว่าลูกตัวที่สาม
มันลูกตัวที่ใดแม่นี่ ลูกตัวที่สามในท้องว่าสั่นแล้วว่า
จ้ะ บางสั่นล่ะเจ้าของเก่าเพิ่นว่า
เราซื้อมาเพิ่นวางเขาว่าน้ำเพิ่น
เออเพิ่นว่าก็เลยว่าน้ำเพิ่นเพราะว่ามันบ่ได้อยู่กับเฮานะเฮามาน้ำเพิ่น
ครับ อัตลักษณ์ควายไทยมาเบิดพี่น้องเลย
จ้ะ
เผาโทรมาหาเรารถ
ก็ได้เอาเรื่องวัดที่เดือนนี้เนาะเขาก็เพิ่นว่ามาเดี๋ยวเขา
จ้ะ
กันมาบ่ถือกับโทรศัพท์ถามทางเรา
ก็ว่า
โทรเอา
มาก่อนเพราะว่าอยู่กลางป่าอ้อยพี่น้อง
มันอยู่กลางป่าอ้อยมันอยู่ <laughs> อยู่กลางป่าเลยล่ะ
ครับ ไว้เรามีหลายตัวอยู่เราเปิดแม่ลูกนี่ละ
จ้ะ เปิดแม่นี่ก่อน
มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ครับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ